สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับผม นนท์ นาวินในมื้อเย็นนะครับวันนี้ก็ออกมานั่งถ่ายทำคลิปที่หน้าบ้าน นะครับเข้ามาเลยไม่เป็นไร น้องๆเขาเอาถังมาส่งนะครับเขาเอาขนมมาให้บรรจุ พอบรรจุเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะนำไปส่งน้องเขาที่ ร้านนะครับ ที่บ้านมีอาชีพค้าขายนะครับก็ขายพวก ของชำค้าส่งพวกเหล้าพวกเบียร์พวกน้ำแข็งพวกโซดาพวกขนมขบเคี้ยวประมาณนี้นะครับก็มี เจ๊แล้วก็มีน้องๆทำอยู่ประมาณสัก หกเจ็ดคนเห็นจะได้นะครับเขาก็ช่วยกันลุยงานที่ร้านนะครับส่วนผมกับแม่บ้านก็ออกมาทำงานนะครับก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวแต่ว่าก็มีบางครั้งบางโอกาสแล้วก็ไปช่วย พี่น้องเขาค้าขายนะครับบางครั้งก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ พูดง่ายๆในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับคนจะมาซื้อของค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับวันหนึ่งก็ได้หลายตังค์เหมือนกัน นะครับ แต่ของลุงนนท์เนี่ยมานั่งทำคลิปอย่างเดียวนะครับก็ ไม่มีรายได้อื่นๆนะครับมีบำนาญ จากการทำงานก็เล็กๆน้อยๆไม่ถือว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นที่จะต้อง มานั่งทำคลิปเพื่อให้มันเกิดรายได้ รายได้ที่ได้จากการ ทำ YouTube เนี่ยมันก็ได้ไม่เยอะนะพี่น้อง หลายคนหลายท่านพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องทหารของเราเนี่ย เขาก็เข้าใจว่า ผมอาจจะมีเงินรายได้เดือนหนึ่งหลายหมื่นจากการทำ YouTube จากการนำเรื่องราววีรกรรมของทหารพรานจู่โจมจากชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยมาเล่า นะครับแต่ในความเป็นจริงมันได้ไม่เยอะพี่น้อง เดือนนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณสัก สามพัน บาทเห็นจะได้ประมาณนี้นะครับแต่คนที่เขาเล่าเก่งๆทำเก่งๆเขาก็ มีเงินรายได้ต่อเดือนก็หลายหมื่นเหมือนกันบางคนบางท่านเขาก็ได้เป็นแสนเหมือนกันนะครับอย่างกรณี ช่องของลูกชาวนานะครับของนบเนี่ยเขามีรายได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขากล้าคิดกล้าทำแล้วเขาก็อายุยังน้อยนะครับไฟของเขาเนี่ย ยังแรงมากนะครับถามว่ารู้จักกันไม่รู้จักนะครับขุนกะเพราอย่างเงี้ยก็รู้จัก ทนายพ่อลูกอ่อนอย่างเงี้ยก็พรรคพวกเพื่อนพ้องมันพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับต่อสายโทรศัพท์คุยกันเป็นประจำแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับอย่าง ลูกชาวนาเนี่ยเขากล้าคิดกล้าทำผมก็ขอชมเชยนะนะครับแม้แต่ไอ้ กินขี้ควายเนี่ย เขากล้าที่จะกินกล้าที่จะ ถ่ายทำออกสื่อเพื่อให้พี่น้องได้ชมนะครับผมก็พยายามจะเลียนแบบเหมือนกันพี่น้อง แต่ทีนี้มันมันไปไม่ถึงนะครับอย่างเอาพวกเอาวิกนะครับปลอมตัว นะครับเอาผมปลอมเอาหมวกเอาอะไรมาใส่เพื่อให้ ตัวตนมันมีเอกลักษณ์ในตัวตนนะครับแต่ว่าเราทำไม่เป็นเราทำไม่ได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เลยไม่ค่อยเยอะเหมือนของน้องๆเขานะครับอย่างของ น้องๆอย่างนบลูกชาวนาเนี่ยคนติดตามน่าจะเป็นแสนแล้วมั้งพี่น้องส่วนขุนกะเพราเนี่ยก็ประมาณสัก ห้าหมื่นกว่าเกือบหกหมื่นอย่างทนายตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะ นะครับของลุงนนท์ตอนนี้รู้สึกจะประมาณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้ถือว่า ไปได้ช้ามากนะครับก็ต้องยอมรับตัวเองเลยพี่น้องในช่วงที่เป็นวัยหนุ่มยังมีพลังตอนนั้นก็กล้าคิดกล้าทำกล้าลุย แต่ว่าตอนนี้อายุก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็ไม่กล้าที่จะ ลุกลบบุกบั่นประจันบานเท่าไหร่นะครับไม่กล้าที่จะลุยกับเขากลัวพลาดนะครับเกิดล้มหัวล่างข้างแตกไปมันจะมีปัญหานะครับก็เลยไม่ค่อยกล้าลุยเท่าไหร่ทำเท่าที่ได้ทำเท่าที่ไหว นะครับก็ให้น้องๆเขาลุยให้เขาเดินทางล่วงหน้าไปก่อน เดี๋ยวเราก็ค่อยๆต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมตามเขาไปทีหลัง นะครับวันนี้ก็ได้ทำคลิป สารคดีของท่านพันเอกสมจริงสิงห์เสนีท่านพันเอกสมจริงสิงห์เสนีเนี่ยท่านเป็น กำลังพลของกองบัญชาการกองทัพภาคที่สาม ของท่านเนี่ยน่าจะอยู่ในส่วนของทหารม้านะครับท่านก็ไป รบลุกบุกบั่นประจันบานมา เยอะเหมือนกันนะครับเท่าที่อ่านนะครับท่านก็บันทึกเรื่องราว ยุทธการต่างๆซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่กองทัพภาคที่สามเนี่ย ท่านบันทึกไว้ค่อนข้างเยอะนะครับถามว่าโดยส่วนตัวผมแล้วได้มีโอกาสรู้จักกับท่านไหมก็ไม่ได้รู้จัก นะครับแต่ผมก็เข้าไปค้นคว้าไปอ่านเรื่องราวที่ท่านบันทึกไว้นะครับมีอยู่วันหนึ่งนะครับเอ๊ะเราก็ไปอ่านแล้วก็ถูกใจข้อมูลเรื่องราวเนื้อหาที่ท่านบันทึกไว้มันเป็น เรื่องจริงมันเป็นวีรกรรมของท่านแล้วก็พี่น้อง ทหารหาญในพื้นที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่สามผมก็เลยเข้าไปในเขาเรียกห้องแชทนะครับก็บอกว่าท่านครับขออนุญาตนำข้อมูลข่าวสารของท่านออกไปทำ YouTube ให้พี่น้องประชาชน คนรุ่นหลังเขาได้รับรู้เรื่องราววีรกรรมของทหารนะครับท่านท่านก็บอกว่า ขอบคุณมาก คำว่าขอบคุณมากเนี่ยก็แปลว่าท่านอนุญาตแล้วแหละเพราะว่าเราจะนำมาเล่าเนี่ยเราไม่ได้ไปทำให้ท่านเสียกิตติภูมิเสียชื่อเสียงแต่ประการใดแต่เราจะนำเรื่องราว วีรกรรมของท่านแล้วก็พี่น้องทหารหารมาเล่าเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆช่วงนี้ก็จะขอไปเก็บเกี่ยวนำข้อมูลเรื่องราวเหตุการณ์ที่ท่านได้บันทึกไว้จะนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับแต่การเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่ท่านได้บันทึกไว้นะครับผมก็จะทำเป็นภาพสไลด์จากนั้นก็จะพากย์เสียงเข้าไป ถ้าการทำในลักษณะนี้มันจะทำให้พี่น้องได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารครบถ้วนนะครับหากมานั่งเล่าเป็นครั้งเป็นครั้งเหมือนที่เคยเล่ามา พี่น้องอาจจะเบื่ออาจจะหน่ายนะครับเพราะว่ากี่วันกี่วันผมก็นั่งอยู่ที่เดิมบางครั้งบางโอกาสก็นำภาพซึ่งเป็นภาพที่ วนเวียนนะครับไปมาหลายช่องเหมือนกันไม่ว่าจะช่องนนท์นาวิน Channel ช่องกรกฎเกตแก้วช่องของบัณฑิตคำศรีเมืองช่องของครูหนุ่มนะครับภาพชุดนี้เป็นภาพชุดเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่ได้มี ปาฏิหาริย์หรือเรื่องราวแบบคือเกินความคาดหมายแต่อย่างใดนะครับเป็นภาพชุดเดียวกันมันมีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องฐานพันจู่โจมจากค่ายปักธงชัยเขาก็นำภาพไปลงไว้ในห้องไลน์ในเฟซนะครับจากนั้นเราก็ไป หยิบมาไปเก็บเกี่ยวมานำมาทำออกเป็นคลิปเพื่อยกย่องเชิดชูวีรกรรมฐานพรานจู่โจมจากชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยคือเอามาเนี่ย ไม่ได้เอามาเพื่อหวังที่จะมาหาผลประโยชน์เพราะว่าผลประโยชน์อย่างที่เล่าน่ะมันมีเล็กๆน้อยๆแต่สิ่งที่เราได้จากการทำคลิปก็คือ ชื่อเสียงเกียรติภูมิของทหารพรานจู่โจมจากชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัย ในช่วงตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นต้นมาพี่น้องก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับมันเป็นยุคของทหารพรานจริงๆนะครับปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่าผกคทุกพื้นที่ปราบปรามผู้มีอิทธิพลปราบปราม กองกำลังต่างชาติในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ทางอีสานตอนใต้ทางภาคตะวันออกของประเทศไทยทางภาคตะวันตกทางภาคใต้เนี่ยตอนนั้นก็ไปหมด นะครับแต่ว่าพี่น้องทหารหารของเราไม่ว่าจะเป็นทหารราบ ทหารม้าทหารปืนใหญ่ทหารสื่อสารทหารหมอ นะครับเขาก็มีเรื่องราวมีวีรกรรมของเขาอยู่แล้วนะครับแต่บางหน่วยเขาจะ อาจจะไม่มีกำลังพลที่มาทำ ยูทูบ นะครับเขาก็ ไม่มีเรื่องราวออกสู่เขาเรียกหน้าสื่อนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามไปค้นคว้าไปค้นหาเรื่องราวเหตุการณ์ ตามหน้าเพจตามเฟซต่างๆแล้วก็จะหยิบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าให้พี่น้องได้ฟัง บางโอกาสก็จะเล่าเรื่องผีสางนางไม้ให้ได้ฟังกันบางครั้งบางโอกาสก็จะเล่าเรื่องราวการ ย่ำเท้าเดินทางเข้าไปในผืนป่าดงดิบไม่ว่าจะเป็นเทือกเขาตะนาวศรีเทือกเขาพนมดงรักหรือว่า เทือกเขาใหญ่เทือกเขากำแพงเทือกเขาแผงม้าหรือว่าในพื้นที่ภาคเหนือ ก็จะนำ มาเล่านะครับมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้ฟังกัน เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่นำมาเล่า นะครับไม่ว่าจะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือเรื่องราววีรกรรมนะครับก็ นำมาเล่าเพื่อให้เกิดความรักสมัครสมาน กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับไม่ได้มีเจตนาหรือว่ามุ่งหวัง จะให้เกิดข้อขัดแย้งระหว่างประชาชนกับประชาชนด้วยกันนะครับคือเล่าเรื่องราวในอดีตว่าสถานการณ์บ้านเมืองของเราในสมัยก่อน มันเป็นมาอย่างไรมันเป็นแบบไหนผู้ก่อการร้ายมันเกิดขึ้นอย่างไรการสู้รบรบแบบไหน แล้ว ทำอย่างไร เจ้าผู้ก่อการร้ายจึงได้วางอาวุธ กลับลงจากภูเขา มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย จากนั้นรัฐบาลเขาก็จัดสรรที่ทำกินให้คนละน่าจะสิบห้าไร่แล้วก็เงินประมาณ ครอบครัวละ สองแสนห้าหมื่น ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าทางฐานพระจู่โจมจากชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยแล้วก็พี่น้องทหารผ่านศึกทั่วประเทศเนี่ยเขามองว่า ในเมื่อ ผู้ก่อการร้าย ในอดีตนะครับเขายอมวางอาวุธ หันกลับมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้จัดสรรที่ทำกินให้ พี่น้องเหล่านั้นนะครับแต่ ทหารของเราเนี่ยทหารผ่านศึกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทหารบกทหารเรือทหารอากาศหรือว่าทหารพรานเนี่ย มีหน้าที่ปราบปรามกวาดล้าง กลับไม่ได้ สิ่งตอบแทนใดๆเลยนะครับไม่ได้ที่ดินทำกินไม่มีเงินเดือนไม่มีเขาเรียกเงินเลี้ยงชีพใดๆ นอกจาก ไปเป็นทหารแล้วนะครับไปเหยียบกับระเบิดพิการทุพพลภาพอันนั้นเขาก็ มีเงินเลี้ยงชีพรายเดือนมีเงินเขาเรียกว่า สายใจไทยแล้วก็มีเงินสิทธิสวัสดิการต่างๆเดือนนึงก็น่าจะได้ประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทมีโควต้าลอตเตอรี่ให้ แต่พี่น้องบัตรทหารผ่านศึก ไม่ว่าจะเป็น ชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะครับก็ยังมีความเป็นอยู่ที่แร้นแค้นอัตคัดขัดสนอยู่พอสมควรนะครับที่มานั่งเล่าอยู่ทุกวันเนี่ยก็ไม่ได้มีทรัพย์สินไม่ได้มีสมบัติพัสถานอะไรก็ถือว่า ลำบากเหมือนกันพี่น้องเพราะฉะนั้นก็อยากฝากให้ ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก สภากลาโหม ท่านนายกรัฐมนตรีก็อยากจะให้เข้ามาช่วยเหลือมาดูแลกันหน่อยพี่น้องอย่าปล่อยปละละเลย นะครับพวกเรารบกันมาอย่างหนักท่านต้องเอาใจใส่ต้องมาดูแลต้องมาถามสารทุกข์สุขดิบกินอย่างไรอยู่ยังไง มีเงินใช้ไหมมีบ้านอยู่ไหมมีที่ดินทำกินไหม นะครับเนี่ยมันต้องมาถามนะครับปัจจุบันนี้นะครับผมก็เห็นมีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของผมหลายคนหลายท่านเหมือนกันเขาก็ก็ พยายามรวบรวมรายชื่อของสมาชิก เพื่อเข้าไป ขอเงินเลี้ยงชีพรายเดือนจาก สำนักงานองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกอยู่นะครับตอนนี้ก็มีการรวบรวมรายชื่อแล้วก็ขอหลักฐานทั้งหมดของทหารผ่านศึกนะครับเพื่อ ยื่นต่อกรรมาธิการทหารในสภาผู้แทนราษฎรตอนนี้ก็เห็นเขาทำอยู่นะครับแต่จะเป็นกลุ่มไหนเป็นผู้ใดทำพี่น้องหลายคนหลายท่านก็คงจะรับรู้อยู่ ถามว่า พวกเราหรือว่าตัวของผมนี่เคยทำไหมเคยทำนะครับ เราเคยทำหนังสือไปที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเคยทำหนังสือไปที่ทำเนียบรัฐบาลทำเนียบรัฐบาลนี่เข้าไปบ่อยพี่น้องเข้าไปจนเขาจำได้นั่นแหละ นะครับก็มันก็ไม่ได้มีผล เอ่อ อย่าง มันก็ไม่มีผลตอบรับใดๆที่เป็นที่น่าพอใจนะครับก็มีบอกว่าไม่ได้ไม่ให้ไม่มีงบประมาณบอกว่าอย่างนั้นทาง ชมรมนักรบดำโคราชเขาก็เคยขอที่ดินทำกิน พื้นที่รกร้างว่างเปล่า พื้นที่ของการรถไฟพื้นที่ของราชพัสดุอย่างเงี้ยเขาก็เคยขอนะครับพี่น้องแต่ก็เงียบกริบเลย มีหนังสือตอบกลับมาไม่สามารถจัดสรรให้ท่านได้แค่นี้เองนะครับในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา ก็มีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องชื่อ อาสาสมัครฐานพราน เอกสิริปักศรีนะครับปัจจุบันก็เป็น นายกสมาคมทหารผ่านศึกกรุงเทพมหานครประมาณนี้นะครับเขาก็เคยทำเรื่องราวยื่นไปที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกแล้วก็ยื่นไปที่ ทำเนียบรัฐบาลยื่นไปที่ กลาโหมนะครับเพื่อให้พิจารณาเงินเลี้ยงชีพรายเดือนให้กับพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นที่สามบัตรชั้นที่สี่นะครับก็เงียบเหมือนเดิมนะครับ ทางผอ.ขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกคนเก่านะครับท่านก็เคยคุยกับผมเคยคุยกันพูดกันผมก็ถามเขาเรื่องนี้นะครับท่านก็บอกว่า ปีหนึ่งเนี่ยมันต้อง มีเงินใช้จ่ายในส่วนเงินค่าเลี้ยงชีพรายเดือนเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ล้านบาท ทางรัฐบาลเขาไม่มีเงินให้ว่างั้นทางองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกก็ไม่มีความสามารถที่จะ พิจารณาให้ว่าอย่างนั้นก็เลยทำไม่ได้เรื่องนั้นก็เลยเงียบตอนนี้ก็มีการขยับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ว่ากันไป ก็คอยดูนะครับส่วนพี่น้องหลายคนหลายท่านที่รอคอยอยู่นะครับก็ก็รอคอยก็คอยดูว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของสมาคมทหารผ่านศึก ที่เขาจัดตั้งขึ้นนะครับโดยเขาเรียกสภาทหารผ่านศึกนี่แหละเท่าที่จำได้นะครับก็มีมติบอกว่าให้แต่ละจังหวัดตั้งสมาคมทหารผ่านศึกขึ้นมาตอนนี้ตั้งไปประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ จังหวัดพี่น้องแต่ละจังหวัดก็มีสุพรรณบุรีก็มี สุพรรณบุรีก็จะมีสมาคมทหารผ่านศึกสุพรรณบุรีอย่างอ่างทองเขาก็มี สมาคมทหารผ่านศึกอ่างทองสมาคมทหารผ่านศึกกาญจนบุรี สมาคมทหารผ่านศึก จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดสุรินทร์จังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดลพบุรีอย่างเงี้ยเขาก็มีนะครับ ที่เขาตั้งขึ้นมานะครับจุดมุ่งหวัง ก็คือช่วยเหลือเกื้อกูลพี่น้องทหารผ่านศึกของเราทุกชั้นบัตรนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถติดตามสอบถามรายละเอียด กับสมาคมซึ่งอยู่ในจังหวัดของท่านได้ว่ามีเงื่อนไขแบบไหนสิทธิสวัสดิการที่จะมอบให้กับ ทหารผ่านศึกของเราเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างค่าสมัคร ค่าบัตร ค่าสมาชิกเสียกี่บาทก็ไปไปถามไถ่กันดูนะครับ ก็คุยมานานพอสมควรนะครับก็สมควรแก่เวลาพี่น้องนะครับพี่น้องหลายคนหลายท่านอาจจะได้ไปอาบน้ำไปรับประทานอาหาร แล้วก็เข้านอนดูหนังพี่น้องนะครับ คืนนี้ก็มีหนังดีที่ช่องเจ็ดผมก็ดูประจำอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ